สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันที่หกพฤษภาแล้วค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ แม่ก็ทำความสะอาดตรงศาลพระภูมิจักนิดหนึ่งค่ะ ส่วนป้านะคะนั่งฝอยอยู่ค่ะ เสร็จแล้วแฟนนางก็มา เอ่อเกลี่ยนะคะ ตรงหน้าบ้านจักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันสะอาดหูสะอาดตาหลังจากนั้นเราก็ไป อำเภอกันจ้า เพราะว่าเราไปซื้อเครื่องดื่มมาไว้ค่ะ มาจากสองรถนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไรค่ะสองรถไม่ใหญ่ใช่ไหมวิ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆทุกคน ก็ ที่นะอ่ะนี่นะคะจะเป็นผลไม้ค่ะเชอรี่โดยนะคะ จาก TikTok หลิวหลิวฟาร์มจ้า พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากลองชิมนะคะ ไป เอฟ ได้เลยจ้า คือแบบอร่อยมากๆเลยทุกคนรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ กับกินกับน้ำจิ้มคืออร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มาล้างรถไถค่ะ เตรียมเคลียร์พื้นที่นะคะ แล้วก็ใช้เด็กๆนะคะสามตัวนะคะลากทางแก๊สไป <laughs> นี่ละจ้ะใช้งานจักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องเด็กๆใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะจ้ะเนาะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ให้ใช้มากอก อ่าทานจ้ะเพราะว่าเราจะกินเนื้อย่างกันจ้ะในวันงานนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาโต๊ะจงโต๊ะมีอยู่กับเขานิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่มด้วยเนื้อย่างค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็มาสตาร์ทรถค่ะพี่ๆทุกคนเพื่อที่เราจะเอารถคันนี้ไปทำเป็นฉากค่ะ งานไม่ใหญ่แน่เนาะวิ <laughs> โอ้ยทุกคนนางก็ ถ้าเกิดนางไม่ได้บอกงานพี่ๆ เอฟ ซี ก็อย่าน้อยจงน้อยใจนางเด้อเพราะว่านางก็ไม่กล้าบอกหลายคนค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนมีคนสติไม่ดีอะค่ะ มา มาปั่นป่วนมาเอ่อมาทางบ้านเนาะคือแบบบอกเป็น เอฟ ซี แต่ว่าในแชททักบอกคนอื่นว่านางไปเป็นภรรยาเขานางรู้สึกว่าเขาจะจิตไม่ดีค่ะ แต่ว่านางก็ไม่เคยคุยเนาะนางก็ไม่กล้าบอกเพราะว่านางก็กลัวเขามาป่วนเปี้ยนในงานนางก็กลัวดูแลไม่ไหวด้วยค่ะ ถามว่าเอ่อ ไม่ได้งกนะคะ บางทีการจัดใหญ่นางนางก็มีงบประมาณไม่ถึงเนาะนางก็ไม่ได้ มีมากมายนะคะ เพราะว่าปีนี้เราทำอะไรไปแล้วก็ขาดทุนค่ะ ดังนั้นก็นางก็จัดเท่าที่นางไหวค่ะ เอ่อก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันเด้อนางไม่ได้ขี้งก แต่ว่านางหาได้เท่านี้นางก็จัดเท่านี้ค่ะ แต่สำหรับแขกที่เชิญมาแล้วนางก็อยาก อ่าให้กินอิ่มๆไปเลยจ้า <laughs> นี่ค่ะพี่ๆทุกคนก็ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะอันนี้คือ อย่าว่านางเด้อคือแบบนางเป็นสาวลูกสาวชาวนาเนาะนางก็อยากจัดแบบเหมือนชาวนาชาวนาธีมชาวนาแต่ไม่รู้จะเป็นออกแบบ เป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าอยู่ในหัวนี่แหละค่ะรอดูวันงานนะคะว่าฉากนางจะเป็นแบบไหนเพราะว่านางไม่ได้จ้าง organize ไม่มีดนตรี ไม่มีช่างภาพมีแค่เสียงอ่าดนตรีของหมู่บ้านธรรมดาที่เป็นเสียงเหมือนแบบเปิดเพลงธรรมดาเงี้ยค่ะจัดแบบเรียบง่ายค่ะมีแต่ส่วนคนที่ป่วนนั่นคือเขาแชทมาข่มขู่ค่ะนางก็เลยได้ต้องไปแจ้งความถ้าเกิดนางเห็นก็จะดำเนินตามกฎหมายทันทีค่ะพี่ๆทุกคนนางไม่ได้คุยแต่ว่าพอดีคนที่รู้จักนะคะเพราะว่าคนนี้เขาไม่เคยทักคุยกับนางแต่ว่าทักหาคนอื่นรอบข้างนางมั่วซั่วเลยค่ะนางก็เลยต้องดำเนินการจักหน่อยเนาะเพราะว่าไม่อยากปล่อยให้ลอยนวลแล้วเพราะว่านางก็ไม่คุยดาเพราะว่ามันจะทำให้นางนางก็ไม่ใช่คนโด่งดังเท่าไรแต่ว่านางก็แค่รักเจ้าของท่านเองเพราะว่านางไม่อยากให้ใครถูกหลอกเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็เป็นการเตรียมฉากค่ะพี่ๆทุกคนอาจจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่านางก็จะตามงบประมาณที่นางมีเนาะค่ะเนาะก็ถ้าเกิดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยหลายๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย